ก็สวัสดีครับก็มาอยู่กับผมนะครับ ก็อยู่ในเกม Roblox อีกแล้วนะครับผมก็อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ไม่รู้นะครับว่ามีอะไรมาบ้างนะครับ แต่เท่าที่เห็นก็ชัดเจนนะครับ ก็นี่ครับผม อย่างหล่อเท่เลยครับสัตว์ใหม่ วิธีที่จะปลดล็อกนะครับ ตู้สัตว์ใหม่ได้นะครับ ก็ต้องมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับผมถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะครับ อันนี้แก้ไขไม่ได้จริงๆ โอเคไหม ก็มาที่ตรงนี้นะครับ มาปลดล็อกตรงนี้ครับ ประมาณ 135 ล้านมั้งประมาณนี้แหละนะครับ Map ใหม่ก็ ทรงนี้เลยครับผม นรกเนาะก็อย่างที่มันบอกนะครับ นรกนะครับ เดี๋ยวลองสำรวจดูว่ามีอะไรบ้าง โอเคป่ะ แล้ว rank ก็พอเข้ามา map ใหม่ปั๊บแล้ว rank เราก็จะอัพเลยนะ ถ้าแบบ rank เราตันอยู่แล้วนะ มันก็จะกลายเป็น rank แบบนี้เลย ลองดูก่อนสำรวจก่อนนะครับว่า map ใหม่มีอะไรบ้าง แบบมี Easter egg ไหม มาแค่ map เดียวนะครับ หรือเปล่า เดี๋ยวออกไปดูใหม่ ไม่น่าจะมี Easter egg แต่ว่า ผมว่าน่าจะเป็นฟาร์มเพชร แบบตรงใหม่เลยแหละเป็นที่ฟาร์มเพชรตรงใหม่เลย เพราะว่ากล่องเยอะมากเลย นะครับ น่าจะเหมาะกับสำหรับการฟาร์มเพชรฟาร์มเพชรถุยฟาร์มเพชรตรงใหม่นะครับ เพราะว่าแบบกล่องเยอะ นะครับ มีแต่กล่องเลยไม่มีเหรียญเลยนะครับ ก็มาแฟนก็มาตรงนี้กับเราของเรากัน ผมยังไม่มีสูตรนะ เพราะว่าอัปเดตใหม่ผมก็เข้ามาเลยนะครับ ผมก็จะมาสุ่มนะครับ ตามมีตามเกิดนะครับ เหรียญมีเท่าไหร่ใส่ไปเท่านั้น โอเคป่ะ มีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง มี โอเค ตอนนี้มีอยู่1,000 Robux นะครับ ผมก็จะซื้อให้ดูเลย ว่ามีผล เท่าไหร่ยังไงอะไร สงสัยใส่เพชร15ตัวนี่ น่าจะอันนี้มั้ง ใส่เพชร15ตัวนี่น่าจะไม่กลับมาละดูทรงมัน limited ไง ต้องรอแบบนานเลยแหละก่อนจะเข้า อันนี้ก็เป็นตัว ชื่อเหมือนผมเลย MARCUS ก็ น่าจะดีนะ คิดว่าก็ดีแหละ อันนี้คืออันใหม่ โอเค โอ้โห auto มันจะขึ้นอย่างนี้เลยใช่ไหม เดี๋ยวขอเปิด boost ก่อน boost ultra boost lucky boost เดี๋ยวนะ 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 ผมต้องเลือกแล้วก็ เลือกแล้วก็อันนี้ อ๋อ ถ้ามันเป็น ถ้ามันเป็น auto มันจะกดได้แค่ตัวเดียวนะครับ เข้าใจระบบแล้วนะ ผมเข้าใจระบบแล้ว ถ้าเป็น auto มันจะได้อันเดียว โอเคป่ะ auto มันจะได้ตัวแค่ตัวเดียว ไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะได้ พอไหม เดี๋ยวนะขอดูก่อนว่าพลังมันเวอร์ป่ะ ไอ้พวกตัวใหม่ๆนะ เวอร์นะ เวอร์นะ เวอร์เลยแหละ เวอร์เลย เวอร์เลย ไอ้ตู้ใหม่เนี่ยเวอร์เลย นึกว่าจะแบบตั้งค่าได้ว่าสุ่ม3ตัว อย่างเงี้ย นี่ผมก็แบบต้องมานั่งกดเอาเองเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าแล สูตรอะไรเปิด ultra กับซูเปอร์นะครับ ก็ยังอันนี้อยู่ดี ใช้ได้อยู่ดี lucky ผมก็ lucky จริงๆนะครับ lucky แบบ lucky เลยนะครับ epic น่าจะดีอยู่มั้ง คิดว่า น่าจะโหดเลยล่ะ epic ยังไม่มีสูตรนะ ผมก็ยังไม่แจกนะ คิดว่าผมยังไม่แจกหรอก ผมรอทำตัวโหดๆ ทำตัวแบบโหดโหดจัดเลย เฮ้ยมันขึ้นไฟด้วยว่ะ มันพัฒนาว่ะ ทุกคน มีไฟด้วยนะ ก็ นี่นะครับ คนให้เครดิตคนนี้เลย คนนี้เขาแบบ ทักไง ทักอยู่ใน Roblox มาว่า อัปเดตแล้ว ผมก็ฮะ กำลังอ่านหนังสืออยู่ ก็แบบ อัปเดตอะไรวะ อัปเดตก็ อัปเดตก็น่าจะมีเกมเดียว ผมคิดได้ก็เลยเข้ามา เฮ้ย epic ตัวใหม่ เป็นแมงมุม epic มี2ขั้นเหรอ ใช่ไหม epic มี2ตัวนะทุกคน ตัวมังกรกับแมงมุม ไม่อ่านเสร็จเลย อ่านไม่เสร็จเลย พักอ่านหนังสือเข้ามาดูเลยอะเข้ามาเล่นเลย ทิ้งหนังสือ เพื่อนผมนี่น่าจะได้เยอะกว่าผมนะ เพราะว่ามันอันนี้ไง มันเก็บประมาณเท่าไหร่วะ 80,000 ล้านอ่ะ 80,000 ล้านประมาณเนี้ย ของผม 40,000 ล้านเองไง 40,500 ล้านเอง เพื่อนมันเก็บประมาณ 80,000 ล้านอ่ะ มันน่าจะได้เยอะกว่าผมแบบ ชิวๆอ่ะ ถ้าซื้อออโต้มาน่ารำคาญนะ มันเซตได้ไหมอะ สำหรับใครนะครับที่เวลามาสุ่มแล้วแบบตัวหายนะอย่ามากดเปิดนะโอเคปะ อย่ากดเปิด อย่ากดเปิดไอ้3ตัวเนี้ยอย่ากดนะ ให้ปิดไว้ก่อนสุ่มโอเคไหม อันนี้คืออะไรวะไม่รู้ระบบใหม่เดี๋ยว ค่อยแบบโชว์อะไรยังไง อ๋อนี่ไงเปิด3อันใช่ไหม มี stop แบบอะไรยังไงไม่รู้ นี่ไง นี่คือแบบ auto สุ่มใช่ไหม เอาไม่ใช่นี่ว่า นี่เดี๋ยวลองดู นี่ใช่ไหมเปิด auto 3อัน ดูก่อนมันจะเปิดอีกไหม นี่แหละนี่แหละโอเคมันมีวิธีปรับอยู่โอ้ ก็ว่าอยู่นี่ <coughs> มีวิธีปรับอยู่นะครับโอเคนะ ก็ไปปรับเหมือนกับผมอะเมื่อกี้ ไปปรับเหมือนกับผม เสียงเปลี่ยนเลยเมื่อกี้ มีวิธีเปิด auto 3ตัวนะครับ เดี๋ยวเหมือนกับผมนะมันมีอยู่ มีวิธีเปิดอยู่นะครับก็ไปดูตรงที่สีเขียวเดี๋ยวขอเร่ง speed กันแล้วกันเนาะว่า ผมจะสุ่มได้เท่าไหร่ในงบที่ว่า 40,500 ล้านนะครับก็ speedrun นะครับ โอเคครับก็หมดแล้วเรียบร้อยนะครับตังค์หมดเรียบร้อยนะครับ ก็เพื่อนนะครับก็บอกไว้ว่านะครับเขาบอกว่า ประตู 28B คงจะเปิดพรุ่งนี้ละมั้งนะครับเขาก็ไม่รู้นะครับว่าได้ข่าวมาจากไหนนะครับก็เก็บเงินเผื่อบ้างก็ เอาไว้เป็นแบบ เป็นคลิปอีกคลิปใหม่แล้วกันก็เพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปต่อเนื่องเนาะก็คงมีเวลาฟาร์มนะครับ ด่านสุดท้ายหีบใหญ่หายไปไหนเมื่อกี้ยังอยู่เลย นะครับแล้วเขาก็บอกว่ามีเงินนะครับ มีเงินแบบอะไรวะ มีเงินใหม่นะครับก็เดี๋ยวลองไปดูกันด่านสุดท้ายแบบมันหายไปจริงหรอวะนะครับ damage 800 ล้านอะไรเงี้ย ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวดูก่อนนี่ไงกล่องก็ยังอยู่นะครับ กล่องก็ยังอยู่นะ ตีได้ปกติด้วย เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาแบบปรับไหมปรับ damage ไหม ไม่ใช่ปรับ damage ปรับเวลาไหมแบบตีกล่องแล้วกล่องมันจะลงมาทันทีไหม ก็ลงมาทันทีนะครับ ปกตินะ เดี๋ยวเราทำรุ้งก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมทำรุ้งก่อนนะ นี่คือแบบรุ้งเป๊ะๆนะครับ ไม่ใช่อาโกนี่นะ มาดู ได้กี่ตัว 5 ตัวป่ะเนี่ย เอ้ย 3-4 ตัวแหละ ประมาณนี้แหละ ประมาณ 3-4 ตัวเนี่ย เอาได้3ตัวเฉย ครับ ประมาณนี้ 3 ตัว 3 ตัว damage เท่าไหร่ damage เกือบ 5 ล้าน โอเคป่ะ แล้วแมงมุมล่ะ แมงมุม damage เท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยดู ว่าเอาไอ้ฟาร์มสำรองเป็นเซตสำรองเลยก็ได้นะเนี่ย เพราะว่า damage มันเถื่อนจัดๆเลยแต่ละตัว ประมาณนี้ ก็ 4 ล้าน แต่ว่าเป็น อ๋อ มีบอกตัวด้วยนะ ตัวที่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ใช่ไหม โอเค นี่ค่าอะไรใหม่ใช่ไหม ค่าเงินใหม่หรือค่าอะไรใหม่ หรือว่าระดับตัว อารมณ์ประมาณระดับตัวปะ ก็ยังไม่มีสูตรนะครับ เดี๋ยวจะลองใช้สูตรของ อันที่แล้วอ่ะ อันที่มันผสมประมาณ 5 6 7 ตัว ประมาณเนี้ย เอ้ย ไม่ใช่ 5 6 7 ตัว 7 8 ตัว เดี๋ยวผมจะใช้สูตรเนี้ย ผสมไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเคนะ ยังไม่มีสูตรนะผมจะใช้สูตรเดิมไปก่อนโอเคครับ ก็ออกมา 5 ตัวนะครับ สูตรนี้ใช้ได้อยู่นะ ก็เอาตัวนั่นมาผสมเลยนะครับ สูตรนี้ใช้ได้ สูตรนี้ใช้ได้ เอามาผสมเลย เราลองมาผสมดู ได้ 5 ตัวนะ ได้ 5 ตัว สูตรนี้ใช้ได้นะครับ แล้วก็สูตรนี้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะ สูตรนี้ โอ้โห ได้มาเพิ่มอีก2ตัวด้วยนะ สูตรเนี้ย สูตรไอ้9ตัวนะ ก็มีเปอร์เซ็นต์ออกนะครับ9ตัว ได้มาเพิ่มอีก2ตัวเนี่ย เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 ได้มาเพิ่มอีก2ตัวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวลองไปเอาผสม4ตัวดูหน่อยว่ามันจะแตกไหม ดวงผมจะพอไหม แค่นั้นแหละ โอเคป่ะ นี่ผมลงทุนเลย ดวงไม่พอ พอไม่พอ ลงทุน เอ้า ออกนะครับ ก็อย่าลองแบบนี้นะ อย่าหาทำนะครับ โอเคป่ะ อย่าหาทำแบบผม เผื่อมันไม่ออกนะครับ เผื่อมันไม่ออก อย่าหาทำนะ โอเคนะ ก็เดี๋ยวจะไปหาบัฟสุ่มให้มันนะครับ บัฟตัวละครให้มันสักนิดหน่อยนะครับ ให้เป็นขวัญกำลังใจสักหน่อยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม ก็มาเท่านี้แหละ สูตรก็ดูที่ผมทำก็ได้นะ ประมาณ7ตัวแหละไอตัวนั้นน่ะนะครับ 7-8 ตัวแล้ว ลองสุ่มกันดูนะครับผม